ไอ้ทิวทำอะไรกะ วันวันๆมึงไม่ทำอะไรเลยไงจะทำแต่เบ็ดอย่างเดียวเลยไงฮะทำเบ็ดเดี๋ยวสักพักนึกออกตกเบ็ด
ตกก็ไม่ได้ปลา
เอ อตกก็ไม่ได้ปลา
ก็บอกให้ซื้อกินซื้อกินนั่นน่ะไปเสียเวลาวันวันก็ต้องทำอะไร
และเหยื่อปลอมเนี่ยมึงหมดไปเท่าไหร่แล้วโน่นเดี๋ยวไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เอ็นเอิญน่นกระชากขาดหมด ฮะ
ข้าไม่มีให้ยืมแล้วนะซื้อไอเนี้ย
โอ้โหยืมแม่อย่างเงี้ยนะตังค์อะ
เออยืมไปซื้อเหยื่อเจ้
โอ้โห มึงนี่ยืมยืมกระทั่งแม่นะ
แม่แล้วก็ไม่บอกให้บอกเองด้วย
นี่
บอกไม่ต้องบอกไอ้ฝ้ายมัน
นี่ถ้าแม่เขาไม่พูดนี่กูไม่รู้เลยนะเนี่ยมึงเอาเงินที่ซื้อเหยื่อเนี่ยไปซื้อปลามากินดีกว่าไหมไอ้ทิว
บอกแล้วไม่ฟังอ่ะร้านจริงๆร้านมาก
หูเนี่ยหูเนี่ยได้ยินไหม โอ้โหและเนี่ยหูทวนลมหูทวนลมหูทวนลม
เออหน้ามาเฮ้อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมได้ปลา
ได้ยินไหม ที่พูดเนี่ยได้ยินไหม
ตกก็ไม่ได้ปลาเขาก็บ่นเอาเขาก็ด่าเอาแล้วยังจะไปทุกตก
ยังยัง แล้วมึงจะไปไหนอีกมึงจะไปไหนอีกฮะ
ตกก็ไม่ได้ปลาแล้วไปทุกวัน
เออ งานวงงานบ้านทำก่อนติทำให้เสร็จก่อนตินี่เดี๋ยวแวบเดี๋ยวแวบเดี๋ยวแวบไปเดี๋ยวแวบไปจริงๆไอเนี่ยมันจริงๆ โอ้โห
หูทำไมล่ะพูด
ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะด่ายังไงแล้วเนี่ย
หูหนวกไปแล้วเฉยพูดจะเฉย
ได้ยินไหม ที่พูดเนี่ยได้ยินไหมถามว่าได้ยินไหม